เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง โดนตกแล้วค่ะ ก็พระเอกหนุ่มช่องสามตกหลุมความน่ารักของน้องแมว ส่วนจะมีใครบ้างที่เป็นทาสแมว หรือเลี้ยงน้องแมวไปขยี้กันค่ะ บอกเลยว่าดีต่อใจ เริ่มด้วยพระเอกหนุ่มที่ตกเป็นทาสแมวคนล่าสุด คือเกรทวรินทรกับเจ้าไข่ตุ๋นแมวสามขา อดีตแมวจรที่ชอบเข้ามาขอข้าวที่บ้าน วันหนึ่งมีอาการบาดเจ็บจนต้องตัดขา นอกจากหนุ่มเกรทจะเป็นคนพาไปรักษาจนหายดีแล้ว ตอนนี้ยังเลี้ยงเจ้าไข่ตุ๋นไว้ที่บ้านด้วย แถมใครๆก็บอกเกรทเวอร์ชั่นทาสแมว ละมุนแบบคูณสองค่ะ
ตุน ตุน พูดสิเฮ้ย ไม่ใช่มาหลับตาอย่างเดียว ฮะ สบายมากเลยนะ พอลุกก็ร้อง ทำไมเป็นคนแบบเฮ้ยทำไมเป็นแมวแบบนี้ หาวใส่อีก
พระเอกคนถัดมาคือหนุ่มกลัฟคณาวุฒิกับเจ้าอาซา น้องแมวหูพับพันธุ์สกอตติชโฟลด์อายุเกือบสองขวบ อาซาไม่ธรรมดานะคะ เพราะมีอินสตาแกรมส่วนตัวชื่ออาซา is a cat มียอด follow เกือบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นอกจากมีรูปสุด cute ของอาซาแล้ว ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับหนุ่มกลัฟที่ทำแฟนคลับใจละลาย
รางที่สามารถการใช้ได้
อ่า หรือจะขำดีคะ ทาสแมวดีกรีพระเอกอีกคนคือหนุ่มแม็ค วีรคณิศที่มีแมวถึง แปดตัวค่ะ หนุ่มแม็กบอกตอนแรกมีสี่ตัว แต่ตอนหลังก็ประสบกับภาวะแมวงอกค่ะ ก็แต่ละตัวน่ารักขนาดนี้ใครจะอดใจไหวล่ะคะ
บราวนี่ บัตเตอร์ บรูซนี่บรูซสุดหล่อเบตตี้ มองกล้อง เอ้ยนะเอ้ยยังไวๆดิเฮ้ยจะขวนนะเฮ้ยโอ้โอ้เออ
น่ารักทั้งคนทั้งแมวเลยล่ะค่ะ ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ ถ้าวันไหนแมวไม่อยู่ ระวังหนูไปบ้านพี่ หนูจริงๆนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง